เด่นเด่นเด่น ไปขโมยอะไรมา ขโมยขนมเทียนแก้วคุณยายมา เป็นไง ขนมไทยใบตองชอบขามชอบชอบ ได้แต่ใบตองมาสมน้ำหน้า <laughs> สมน้ำหน้า ทำไม ไปขโมยของเขามาได้ยังไง เขาทำร่วงไหมเหรอ นี่เถียงเถียง นี่จะไปอีกจะไปอีกจะไปเอาอีกไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ให้ไปแล้วไปเรียกตูมมาด้วย ไปเรียกน้องตูมมาด้วย เร็ว กินข้าวของตัวเองนั่น นี่นิสัยไม่ดีแล้วนะ เถียงคำไม่ตกฟาก ไปอยู่วัดไหม ไปไหม ไปอยู่วัดไหม อย่าให้ดุนะอย่าให้ดุนะ อย่าให้โมโหนะ นั่นนั่น เกี่ยวกาดแล้วหนึ่ง ไปเรียกน้องตูมมาก่อนเร็วเรามีเรื่องจะคุยกัน เราต้องดัดนิสัยกันหน่อย ตูมอยู่ไหนตูมอยู่ไหน ไม่ตูมไม่ได้มาทางนี้ ตูมไม่ได้มาทางนี้ตูมมาหรือยังมาเร็วเร็ว นี่ <laughs> ได้ใบตองมาอีกแล้ว ใบตองพี่ขาม ไอ้อ้วนมันกินไม่ได้ปล่อยลูกปล่อย เรานี่เนาะ แม่ตุ้มชอบขนมไทยใบตอง ตุ้มชอบทุกอย่างแหละที่เป็นของกินตุ้มกินน้ำก่อนตุ้มหิวน้ำไปวิ่งมามันเหนื่อยหิวน้ำหิวน้ำไม่พอหิวข้าวด้วย มันต้องเบิ้ล ตุ้มขอสองถาด ทำไมพี่ขาม วนเวียนจะอยากออกวนเวียนอยากออกอยากไปขโมยขนม อยากกินขนมเทียนแก้ว ใช่ไหมอยากกินขนมเทียนแก้วเลย เนี่ยดูน้องดิ กินข้าวยังอร่อยเลย เน็ตไม่ให้ออกแล้วพอแล้วไม่ดื้อ ปิด แย่จัง เกิดเป็นขามทำไมเช่าอย่างนี้ เกิดเป็นขามทำไมเช่าอย่างนี้ ขามต้องไม่ดื้ออ๋อแล้วเลอทำไมเนี่ยไปกินอะไรมา ขามไม่ดื้อก็ได้ นี่อ้วนนะ กินไม่สนใครเลยเราอ่ะ กินข้าวกินน้ำกินข้าวกินน้ำกินนม กินไม่เลือกปฏิบัติด้วย อย่ามายุ่งกับจูมนะกินข้าวอยู่ดุด้วย ดูสายตาจูมก่อน ไม่เกี้ยงไม่ จูมขอสองถาดถาดที่สองของแม่ ถาดนั้นเหลือน้อยแล้ว แย่งของพี่ขามกินก่อน ขาม พี่ขามย่องเบากินเนียนๆกินข้าวก็ได้ไม่กินก็ได้ขนมไทยใบตอง ล็อกบ้านก่อน <laughs> ลงก่อนเรียบร้อยกด มองหน้าทำไม กินข้าวไป นะอ้วนใจดีเข้าหน่อยเหลือง นะอ้วนต้องแกล้งทำขนมร่วงแน่นอนเลย ข้าวให้อิ่มนู่นจูมไปนอนละผึ่งพัดลมดีกว่า ทำไม อยากไปในครัว อยากไปกินนมเทียนแก้ว อยากไปคาบใบตอง แม่เปิดครัวเดี๋ยวนี้เลย เปิดครัวให้จูมเดี๋ยวนี้เลย ทำไม หมดแล้วกลางคืนของขาม ไม่ วุ่นวายว้าวุ่น ว้าวุ่นอยากออกไป ทำไมอยากไปในครัว เด็กมีปัญหา หาวัดเหรอ หาวัดไหม แม่ไม่พาไปวัดนะแม่ไม่พาขามไปวัดนะ ไม่พาจูไปนู่น เดี๋ยวพาขามไปวัด เด็กดีก่อนเรียบร้อยก่อนนั่งลงนั่งลงก่อนขอโทษแม่ดีๆอ้อนแม่ก่อนเร็ว ขอโทษก็ได้ ขอโทษดีๆก็ได้ ไม่ร้องแล้วนะไม่เห่าใส่ด้วย ไม่เกี้ยวกาดไม่โมโห พูดกันดีๆ ไม่งั้นวัดประหลาอีกแล้วนะ วัดนะ เข้าใจไหม วัดที่เดียวนะ หลวงพ่อยังมาถามอยู่ไปเที่ยววัดไหม ที่วิ่งเล่นเยอะเลยหลวงพ่อบอก ไม่มีคนโอนะไม่มีคนโอนะ นั่งลงเร็วไม่เกี่ยวกาดดูน้องตูมดิ กินอิ่มนอนหลับทำหน้าเหวี่ยง มีความสุข พี่ขำใจดีจะตายพี่ขำน่ารัก นอนลูกนอนนอนนะ โอเคนะไม่เกี่ยวกัดนะ เราจะได้อยู่บ้านเราไม่ต้องไปเที่ยววัดนะลูกนะ อ่ะขอโทษอีกครั้งหนึ่งจะให้อภัย ขอโทษก่อนเราจะให้อภัย
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะขามมะตูมด้วยนะ
ขอโทษแม่ดีๆก่อน เร็วๆ โอโอก่อน
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมะขามมะตูมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายฮะ